One Day Story
เอาคลิป1วันของกฐินมาให้ดูค่ะ
โอ้ยได้เวลากินข้าวอีกแล้ว
กฐินเขาจะกินมื้อเช้าตอน6โมงนะคะเป็นอาหารเม็ดค่ะความ spoil ของแม่ก็เสิร์ฟบนที่นอนไปเลยค่ะ
งำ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 
พอกฐินกินข้าวเม็ดเสร็จแม่ก็จะไปอาบน้ำค่ะออกมาเราก็จะมาเจอภาพแบบนี้ทุกวัน
แม่อิจฉาเหรอ
ก็ไม่ได้อิจฉาก็แค่หมั่นไส้อะเข้าใจปะก่อนพ่อกับแม่ออกไปทำงานเช้าก็ต้องมานั่งจุ๊บกันแบบนี้ก่อนแล้วก็ต้องเล่นบอลกับเขาค่ะ
แม่มาเล่นบอลกับถิ่นก่อน
แหมทีเงี้ยมาชวนแม่เล่นนะไม่เล่นกับพ่อล่ะ
ทำเป็นงอนไปได้นะ
ก่อนออกจากห้องไปทำงานก็ต้องเตรียมทุกอย่างให้เขาให้เรียบร้อยค่ะไม่ว่าจะเป็นพัดลมน้ำหรือว่าที่นอนต้องเตรียมให้พร้อมค่ะและที่สำคัญสุดๆค่ะลืมไม่ได้เด็ดขาดก่อนออกจากห้องไปทำงานนั่นก็คือเราต้องจ่ายสวยให้เขาก่อนค่ะไม่งั้นเราจะออกไปทำงานไม่ได้ช่วงระหว่างที่พ่อกับแม่ไม่อยู่ถิ่นก็จะนอนค่ะตอนเที่ยงๆพ่อเขาก็จะกลับมาแล้วค่ะได้เวลาแอปเปิลพอดีเลยค่ะ
โอ้โหแอปเปิลนี้กรอบกรอบถิ่นชอบมากเลย
กินแอปเปิลเสร็จก็มาชวนพ่อเล่นบอลอีกแล้วค่ะเล่นได้ทั้งวันจริงๆค่ะบอลเนี่ย
ได้เวลามื้อเย็นแล้ว
อาหารมื้อเย็นของกฐินก็จะเป็นอาหารทำเองค่ะจะเป็นพวกผักต้มอกไก่แล้วก็ข้าวค่ะแม่จะกลับมาถึงช่วงประมาณ 6:30 ค่ะพอแม่กลับมากฐินจะดีใจสุดๆไปเลยเนี่ยค่ะอาการดีใจของเขาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
เย้แม่กลับมาแล้วเย้เย้เย้
พอดีใจเสร็จก็จะวิ่งไปคาบบอลมาชวนแม่เล่นอีกแล้วค่ะ
ก็ถิ่นอยากเล่นบอลกับแม่อะ
มาถึงช่วงเวลาก่อนนอนค่ะกิจวัตรประจำวันก็คือแปรงฟันเช็ดหน้าแปรงขนแล้วก็เกาพุงค่ะ
พ่อเกาดีๆกำลังฟินเลยเนี่ย
และอีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มมาในตอนนี้นะคะก็คือการวัดการหายใจของกฐินค่ะแค่วันละ30วิเท่านั้นตรวจง่ายๆแค่ปลายนิ้วค่ะแม่ใช้แอป My Pet Heart to Heart ค่ะเป็นแอปพลิเคชันวัดอัตราการหายใจค่ะแอปนี้สามารถโหลดได้ง่ายๆค่ะทาง Google Play แล้วก็ App Store ค่ะถ้าใครโหลดแอปแล้วนะคะสามารถดูขั้นตอนการใช้งานได้ที่เว็บไซต์ yourpetheart.com ค่ะด้วยความที่ปีนี้กฐินอายุ5ขวบแล้วค่ะนอกจากพ่อแม่จะให้ความรักความใส่ใจให้อาหารที่ดีตรวจสุขภาพประจำปีสำหรับปีนี้แม่ต้องเพิ่มการดูแลเรื่องหัวใจของกฐินด้วยเพราะว่าเราเป็นส่วนสำคัญมากๆที่จะช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตแล้วก็ยืดอายุของน้องค่ะวิธีการใช้แอปก็ง่ายมากๆค่ะเข้าแอปแล้วนะคะก็จะขึ้นเป็นหัวใจสีเขียวแบบนี้เวลาที่น้องหายใจเข้าหายใจออกเราก็กดหัวใจ1ครั้งวัดจนครบระยะเวลาที่กำหนดค่ะเวลาที่ต้องบันทึกก็จะมี15วิ30วิแล้วก็60วินะคะ
โอ้โห ตรวจง่ายๆแค่ปลายนิ้วจริงๆด้วย แม่ๆอย่าลืมไปดาวน์โหลดแอป My Pet Heart to Heart กันนะ และมาวัดอัตราการหายใจของลูกๆกัน หรือจะไปอ่านข้อมูลเกี่ยวกับการป้องกันโรคหัวใจในน้องหมาได้ที่เว็บไซต์ yourpetheart.com เป็นเว็บไซต์โดยชมรมสัตวแพทย์ ผู้ประกอบการบำบัดโรคหัวใจแห่งประเทศไทย ที่มีข้อมูลถูกต้องในการดูแลน้องหมาโรคหัวใจด้วยนะ ถิ่นไปดูบ้างดีกว่า คลิปนี้ถิ่นไปก่อนนะ บาย